กราบสวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Pokemon Shiny Gold Sigma อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนั่นเองนะ อี พี นี้เนี่ยเราจะไปตบยิมน้ำแข็งนั่นเองนะ คิดว่าน่าจะเป็นยิมน้ำแข็งละถูกละ อ่ะ ก่อนอื่นก็เอาโปเกมอนไปเก็บก่อน นะ เพราะว่ามีตัวหนึ่งฟักไข่แล้วนั่นเองนะครับ ก็เหลือไว้ตัวหนึ่ง เราจะเอาโปเกมอนอีกหนึ่งตัวขึ้นมาเป็น ไรชู เฮ้ย นี่ไง ไอ้นี่ ไอ้นี่มันคือ โปเกมอนที่เขาแจกนั่นเองนะครับ อืม ซึ่งมันเป็นเอ่อโปเกมอนสารพัดประโยชน์ที่สามารถข้ามน้ำวนได้นั่นเองนะ ท่าเนี้ย ท่าที่สามเนี่ย วิวพูเนี่ย มันคือท่าผ่านน้ำวนได้นั่นเองนะ แน่นอนว่าเราจะเอามาอยู่ในทีมนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ก็ขอเก็บไว้ก่อน โอเค วิสดอ ซึ่งบอกเลยว่าแกงก้าผมแม่งไม่ได้หยิบเลยว่ะ โอ้โห ท่าผีของผมไม่ได้หยิบเลย น่าเสียดายว่ะ โคตรเสียดายอะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหยิบตอนไหนก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ เราจะทำการเปลี่ยนแล้วกันนะ เปลี่ยนไอเทมออก เฮ้ย ของตัน ของเต็มว่ะ เต็มจริงด้วย อืม รอบนี้ผมจะใส่ให้กับลิซาดอนนั่นเองนะ เพราะว่าลิซาดอนเนี่ยเป็นธาตุไฟ ยิมน้ำแข็งเนี่ยเราเจอยิมยิมน้ำแข็งนะ เพราะงั้น ลิซาดอนน่าจะมีประโยชน์แน่นอนนะ โอเค ก่อนที่เราจะไปก็ขอเก็บของในนี้ก่อน คุณปู่นี่มีอะไรให้เราก่อนก่อนเข้าไหมวะ ไม่มีเว้ย โอเค ไป ลุยยิมน้ำแข็งกันเลยดีกว่า ซึ่งบอกเลยว่ายิมน้ำแข็งก็เข้ายากนิดนึงนะ อืม เอาลิซาดอนขึ้นนำดีไหม ยังก่อนดีกว่า โห นี่กูต้องเจอคนด้วยเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร เซิร์ฟ ไหวอยู่ ธาตุน้ำก็แรงอยู่ เซิร์ฟ ตาย ทีเดียวพอ บอกเลยว่าเราต้องเล่นไป save ไปด้วยนะ ถ้าตกเนี่ยเราต้องเริ่มใหม่นะ อืม ชึบ เห็นไหม ถ้าตกเนี่ยเราต้องไปเริ่มใหม่ อย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ย โอ้โห อืม น่าจะไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ผ่านมาแล้วครับ ตรงนี้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ ฮะ ฮะ อ้าว นี่ไง นี่ไง อืม ผ่านมาได้แล้ว <laughs> มึนๆ อื่นๆ หน่อย แต่ก็มาได้ เซิร์ฟ เซิร์ฟของเราแรงนะ ยิ่งเวลเราก็เยอะด้วย สู้ได้ทุกตัว เซิร์ฟ อุ้ย ทำไมกูเพิ่งโม้ไปเมื่อกี้ทำไมมึงไม่ตายวะ เซิร์ฟ โอ้โห เซิร์ฟ เซิร์ฟ โอ้ Protect เซิร์ฟ ตายไป โอเค ผ่านเรียบร้อย ไปตรงต่อไปต่อเลย หึ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ะ ไปไงวะเนี่ย ซ้าย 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 ชึบ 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 อ๋อ รู้ละ นี่ไง นี่ไง โอเค ตรงนี้ผมขอเซฟไว้ก่อนนะ เผื่อเราจะพลาดแล้วเราตกนั่นเองนะ ขึ้น จากนั้นก็ไปตรงไหนวะ อืม ขวาเหรอ อึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ฟึบ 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 ชึบ เอา เจอคน อ่าเซิร์ฟ เซิร์ฟ เซิร์ฟ วีเซล เซิร์ฟ โอเค อึบ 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 เอา ไม่ใช่หรอ นี่กูมาผิดที่ จบแล้วไอ้เหี้ย เอาใหม่ นี่ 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 อ้าว นี่ไงได้แล้ว โอเคครับ ถึงแล้วครับ ตรงนี้เราต้อง save ไว้นะ เพราะว่าเราต้องไปหา จตุรเทพ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรอะ หัวหน้ายิม หัวหน้ายิม ชื่อ เดี๋ยวนะ กูมาถูกทางมาเนี่ย ชึบ เอา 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 มั่วไปหมดละ นั่นไงกูว่าแล้ว โอเค โอเค เอ่อ อืม ผิดผิดผิด เราน่าจะไปตรงนี้ละมั้ง ชึบ ปึ๊บ ชึบ เอ้า ง่ายๆเลย <laughs> ไอ้สัสอ่ะ ขอเซฟไว้ก่อน โอเค เพราะว่าผมมาถึงแล้ว มา ลุยกันเลย โอเค หกตัวกันเลยทีเดียว อือหือ มึงกลัวกูไม่แพ้หรือไงไอ้สัส เอามาซะเยอะเลย เซิร์ฟ อือลดน้อยซะด้วย โอ้ มันเซิร์ฟกลับ โอ้ damage damage มันก็ไม่แรงเหมือนเราแหละ อ่ะ ไม่เป็นไร ไหวอยู่ เซิร์ฟ อ่ะ ลงไปหนึ่ง <coughs> ยังก่อน เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย โคตรน่ารักอะ เกือบตาย เชี่ยท่าสายฟ้า แพ้ทาง แต่ว่าเราตีก่อนนะเราจะชนะ อ่ะเปลี่ยนตัวลิซดอนมา ได้เวลาลุยแล้วลิซดอน Flamethrower ไอสัตว์แม่งธาตุน้ำไอ้เหี้ยสวยแล้วไงกูโอ้ ไอ้เชี่ย สวยแล้วไง เฮ้ย เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วคุณผู้ชมผมเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว Max Potion เฮ้ย โหทำไมมึงแรงจังวะ Hyper Potion อีก เลมอนเน็ต หน่อยดีกว่า ถ้ากัดของเรามันค่อยจังวะ อ้าว โดนทั้งตัวเองโดนทั้งโดนทั้งผม ยังไงเนี่ย ท่ามึงยังไงเนี่ย โอ้โหตัวนี้ เท่ว่ะ ตัวโคตรเท่ โอ้โห damage ไม่แรงว่ะ คงต้องใช้ Slash ดูดิ โอ้ย Slash อย่างแรงว่ะไหวไหวไหว Hyper Potion ว่ะ นี่ไง Slash อีกที โอเค ชนะ เราฮิวกันแล้วกัน Max Potion เหลือสุดท้ายใช้หมดไป โอ้ยเบา เบาเหลือเกิน เบาเหลือเกิน Slash ลอง Ice Punch หน่อยดีกว่า Ice Punch มันจะแรงหรือเปล่าวะ ก็มันท่าน้ำแข็งเหมือนกัน ไม่น่าแรงอ่ะโอ้กูเจอเค้กอีอ่ะ โอ้มันมีของดีด้วย เอ้า Ice Punch ไม่ตายอีกนิดเดียว Ice Punch อีกที Earthquake ไอ้สัตว์ เออ ล่วงไป ตัวสุดท้าย เดี๋ยวผมขอฮิวก่อน Super Potion เอ้ย Super Potion เพิ่มโคตรน้อย ใช้เยอะแล้วกัน อืม อืม เอาไป Super Potion กัด มันตีไวกว่าผมอีกนะเนี่ย โอ้โห สลัด ดูดิ มันตีไวกว่าผมอีก สลัด สลัด เรียบร้อย ที เอฟ สิบสี่ ท่าบิซัด อืม ไหนวะ ที เอ็ม สิบสี่ เรียนหน่อยดีกว่า เอาท่าไอพันออกไป ไอ้เหี้ย แทบไม่ได้ใช้เลย ไอ้สัตว์ เรียนท่าพิซัตที่เป็นท่าน้ำแข็งเหมือนกันดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตียิมนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูเข็มกลัดกันหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้เข็มกลัดมีแล้วเจ็ดอันนะ เงินผมก็มีอยู่ตั้งสี่แสนกว่าแล้วนั่นเองนะ ยิมต่อไปเนี่ยจะเป็นยิมสุดท้ายแล้วนะครับเป็นยิม มังกรของอิบุกินั่นเองนะ โอ้ยมี professor ส่งมาว่ะ อะไรเนี่ย โอเค อ่ะเดี๋ยวเราค่อยเล่นทีหลังแล้วกันนะ ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไป